เชิญท่านพี่ก่อนครับ และแล้วกลางวัน ขณะที่ลูกเสือเนตรนารีศูนย์กุสุมาน2ทั้ง389คนกำลังจัด อยู่กึ่งกลางสนาม ลมพายุ ได้แสดงอิทธิฤทธิ์พัดพา เพื่อจะให้ลูกเสือถอดเครื่องแบบ ลูกเสือทุกเนตรนารีทุกนายทุกคน เจอพายุพัด กระหน่ำเข้ากระหน่ำเข้าทุกคน มอบทุกคนหลบกอดตัวเองไว้ กลัวปลิวกลัวเสื้อผ้าหล่น นานเข้านานเข้า ลมพายุแสดงอิทธิพลแต่ปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จ ข้ายอมแล้ว เชิญท่านดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มแผ่แสง อันแรงร้อน ลูกเสือเนตรนารีทั้ง12โรง389คนรู้สึกว่าเหงื่อเริ่ม ออก ร้อน เหงื่อท่วมตัว ทุกคนเริ่มพัดวีพัด นักเรียนชายลูกเสือ ถอดเสื้อถอดกางเกงโดยที่ไม่ได้หวั่นวิตกกับภาพ ที่จะเกิดขึ้นเพราะเขาร้อน สุดท้ายทุกคนถอดเครื่องแบบ จะเหลือแต่สิ่งเฉพาะจำเป็น นะครับ นี่คือวิธีการ ว่าความทำงานการทำงานจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ การใช้อำนาจการใช้แรงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเสมอไป ดวงอาทิตย์ค่อยๆแผ่แสงความร้อน ผิดกันกับลมที่กระชากความรุนแรง แต่สิ่งใดในเล่า